สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone2hands Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว AirPods Max นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงแล้วกดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเงินนะครับ หรือสีบรอนซ์หรือสี Starlight อะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> เรียกมั่วหมดแล้วผม นี่ครับ เครื่องสวยมากนะครับ เครื่องนี้สภาพนี่คือแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนี่นะฮะ ประกันเหลือๆยาวๆนะครับ ปีหน้าไม่ใช่ปีหน้าสิปีนี้แหละ แต่ยาวๆเลยนะครับ ประกันนะครับนี่ฮะ สภาพสวยมากๆนะครับ ดูช้าๆชัดๆเลยเนาะ นี่ฮะข้างบนนี่คือยังไม่ยุบนะยังเด้งๆนะครับเนี่ย เด้งๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูด้านในนะฮะ ขออภัยฮะหมุนผิดด้าน <laughs> นี่ครับด้านใน ขาวจั๊วะนะครับ นี่นะครับขาวมาก คือมันแทบไม่ได้ใช้งานเลยว่างั้นเถอะครับนี่นะฮะ สวยๆเลยครับนี่ครับดูที่ปุ่มกดนะครับ รอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับ โอเคนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ สภาพนี่คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ติดไอคงไอคาวอะไรทั้งสิ้นนะฮะเครื่องสวยมากๆนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่นี่ฮะ AirPods Max นะครับขาดไม่ได้คือตัวนี้นะฮะเป็นตัวตัดสัญญาณของเขานะครับ ตัดสัญญาณบลูทูธของเขานะครับ ตัวเคสตัวนี้นะครับ ตัวใส่หูข้างในนี้ก็ยังมีอยู่นะครับนี่มาตั้งแต่ศูนย์ครับยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็มาถึง อุปกรณ์เขาอีกอย่างก็คือสำคัญก็คือสายชาร์จยังไม่ได้แกะใช้เลยนะครับ แล้วก็คู่มืออะไรก็อยู่ครบหมดนะครับนี่นะฮะ มาดูกันที่กล่องนะครับนี่นะครับ AirPods Max นะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมฮะ AirPods Max สี Silver นะครับ with White นะครับก็คือเป็นสี Silver สีขาวอะไรประมาณนี้นะฮะ ผสมกันเนาะ อย่าดูครับ ปีเปิดผลิต สุดๆครับ บอกเลยประกันเหลือยาวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ AirPods Max นะครับผมเป็นสี Silver นะครับหรือสีขาวนะครับ พร้อมใช้งานสุดๆไปเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยสภาพสวยมากๆนะครับโอเคนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสเปคแล้วก็ราคานะครับไปแจ้งที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ ถ้าใดสนใจก็กริ้งกลางทักมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ